สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำงานกะดึกที่เซเว่น อันนี้เราน่าจะอยู่ใน City Light อ๋อ มันไม่ได้แปลภาษาไทยให้กูเหรอวะ ทำความสะอาดร้าน โอเค ปิดก่อน เพลงหลอนมาก นี่ไอ้ม็อบ ไอ้ม็อบอยู่ตรงนี้ โอ้ สกปรกมาก ร้านอย่างสกปรกอ่ะ อันนี้ใครมันอ้วกกว่าตรงนี้วะ เฮ้ย ขี้ โห ขี้แตก ใครขี้วะเนี่ย โอ้ ตรงนี้ก็มีเว้ย เฮ้ย ยันเต็มเลยครับ โนบุเป็นคนแปะเหรอ น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นโนบุ ก็น่าจะใช่แหละ เหลืออีกจุดหนึ่ง คราบอันนี้น่าจะติดแน่นหน่อยนะ ติดหนึบมากเลยเนี่ย โอ้โห โอเค เนี่ยไม้ม็อบ แล้วก็เก็บที่เดิมแล้ว มีไหม น่าจะไม่มีแล้ว ทิ้งขยะ โอเค ทิ้งขยะ มันจะไม่มีอะไรมาจัมป์สแกร์ข้างหลังกูใช่ไหม ไม่น่าจะไม่มีนะ เหลืออีกถุงหนึ่ง เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไม่เสียงครับ เฮ้ย แรคคูน โอ้โห มาอยู่แล้วข้างหลังยะได้ไงเนี่ย ปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีตัวอะไรเข้ามา ไม่มีอะไร ไม่มี quest ครับ เช็คกล้องวงจรปิดนะ น่าจะ อันนี้คืออะไร อ๋อ โน้ตให้ทำ โอเค เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อันนี้คืออะไร โอ้ night vision ยอด สุดยอดเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไร เอ้ย เอ้ย ใครมาวะ ใครมา น่าจะเป็นลูกค้านะครับ เฮ้ย ทำอะไร เอ้า โบกมือเฉยเลย อ๋อ น่าจะเอาของครับ มันคืออะไรวะ ขวดเหล้าอ่ะ คุณต้องจ่าย 17.3 เหรียญครับ ฮะติดไม่ได้ดิ มึงอะไรมึงเนี่ย มันติดไม่ได้ เออ ไม่ติด ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ ฉันจะจำมัน เดี๋ยวที่รู้กูติดไม่ได้เว้ย เฮ้ย มึงไปเอาตังค์ไปจ่ายเลยนะ เฮ้ย มันจ่ายตังค์ยังวะ มันดูตังค์ยังไงอะ คือรถอ้อนั่นไงกูว่าแล้ว ยังไม่จ่ายตังค์บิดกูแล้ว เฮ้ย จ่ายตังค์กูก่อน เฮ้ย เอาไปแล้วเหี้ยบิดแล้ว บิดกูไปหมดแล้ว โอ้โห หายโดนหัวหน้าด่าแน่เลยอย่างงี้ ตังค์ไม่จ่ายบิดกูไปแล้ว แย่อะไรอย่างงี้ เฮ้ย ทำไมเป็นวงวงกันวะ อ๋อ เอาของมาเลี้ยงที่ฉัน ฉันจะหยิบทีละชิ้น เพราะว่าง เฮ้ย หยิบไป2ชิ้นได้ไหม มันนานอ่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ คุกกี้ น่าจะเป็นคุกกี้นะครับเนี่ย นี่โอเค และนานเลยมีอย่างเยอะ กว่าจะเลี้ยงเสร็จ กว่าจะทำอะไรเสร็จ โอ้โห นานอะไรอย่างงี้ อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่าจะเกี่ยวมั้ง อุ้ย ผี โอ้โห มึงมาไงเนี่ย ผีสิงกล่องขนมครับ โอ้ย เหลืออีก2กล่องครับ กว่าจะเสร็จ นานมากครับ ผมเดินวนเดินวนหลายรอบเกิน เฮ้ย ใครมัน อะไรเนี่ย ใครเนี่ย เดี๋ยว มาก่อนนึง ใครวะ ใครมันย่ำย่ำมองมองอะไรเนี่ยนี่ เฮ้ย มองอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ คนบ้าครับ น่าจะเป็นคนบ้าครับ ไม่เต็ม ไม่สมประกอบ มันย่ำย่ำมองมองกระจกเฉยเลย เหลืออีกกล่องสุดท้ายแล้ว กล่องนี้เสร็จก็น่าจะเสร็จแล้ว เออ นี่แหละหมดแล้ว น่าจะไม่มีอะไรอีกใช่ไหมนี่ น่าจะไม่มีอะมั้ง โอเค เสร็จแล้ว ไม่มาใช่ไหม ไอ้คนบ้านี่ มันจะไม่มาแล้ว เก็บกล้องวงจรปิดหน่อย อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ใครมาแล้วกล้องวงจรปิด ก็ไม่มีนี่หว่า เฮ้ย ใครวะ โอป้า เอ้าไหนของอ่ะเอ้า เฮ้ย มึงมองอะไร เฮ้ยมึงมองอะไรเนี่ย ทำไมของที่นี่ถึงแพง ขอโทษครับผมไม่ได้เป็นคนตั้งเฮ้ยมึงด่ากูทำไมเนี่ยเอ้า ไอ้ป้าของแพงกูไม่ได้ตั้งด้วย ไม่มีงานอะไร ดูกล้องวงจรปิดก่อนดีกว่า เฮ้ย ใครอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวมึงใครเนี่ยเฮ้ย ชิบหายแล้วครับ ใครเนี่ย เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะเอ้ยอะไร อะไรมันขึ้น อะไรอ่ะให้กูทำอะไร ไฟไหม้เอ้า ไฟไหม้ตรงไหนหน้าร้านเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่มีปีก่อนเดี๋ยวแม่งมาเดี๋ยวไฟลุกไฟลุกไฟลุก ดับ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  ใครมันวางเพลิงใส่กูเนี่ย แม่ง ดับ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 ยัง ไม่ดับยากอย่างน่าจะดับแล้วดับแล้วดับแล้วโอเค ไม่มีเสียงมันแปลกๆ โอเคเก็บก่อน เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เหี้ย ไฟดับไฟดับ ต้องเปิด
An emergency power outage at 12:40 a.m.
ฟังก่อน
at night occurred in 5 districts, due to a technological failure at the substation. Power engineers of the central electric grids put into operation backup diesel power plants. It is reported that the power supply was interrupted as a result of the disconnection of the 110 kilovolts high voltage cable line. Work is underway to temporarily restore power supply to consumers, the press service of IEs reported. And other news of the day, today. You know what you're listening to. It's behind you, I repeat. It's behind you.
เสียงใครมันร้อง ไหนดูกล้องวงจรปิดก่อน เฮ้ยโอ้โห ผีเต็มร้านเลย เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรวะ เสียงใครเดิน เฮ้ยเสียงใครเดินวะเฮ้ย ผีซ่า เฮ้ยอะไรเนี่ย มีแต่เรื่องแปลกๆครับร้านนี้มีแต่สิ่งน่ากลัวร้อนเฮ้ยรถ เฮ้ยไฟมันเปิดเมื่อไหร่อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ไฟจะเปิดเอ้ยนี่ไง โอ้ไฟจะติด มันจะไม่มาใช่ไหม เดี๋ยวรถมา เฮ้ยลำเหรอเฮ้ยลำอะไร ลำเฉยเลยครับ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เมาเหรอ เฮ้ยมันเมาครับ เฮ้ยดูอะไร ซื้อเหมือนเดิมครับเหล้า2 ขวด เฮ้ยไหวไหมเนี่ยเอ้า เฮ้ยไหวไหมเนี่ย เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ยเอ้า เฮ้ยเดี๋ยว ใครเปิดประตู ไอ้โจรครับมีโจรบุกมา มึงไปเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมึงแงตู้เซฟกูเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันหนีกู หายแล้วมันปล้นตังกูไปแล้ว เดี๋ยวแล้วครับมันจ่ายตังกูยังวะเนี่ย โหเราไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรเลยวุ่นวายหมดเลยโอ้โหไปแล้ว แล้วไม่จ่ายตังกูยังวะไม่ได้อ่าน โอ้แม่งเอ้ยโจร ปล้นตังกู ไอ้นู่นก็บิดตังกูอีกชีวิต นี่ไงเอาตังไว้โหเหลือไม่กี่บาทแล้วเนี่ย กูตายแน่ๆเลยกูโดน หัวหน้ากระทืบตายแน่ๆอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย เอ้า เอ้า เชี่ยคนบ้ามาเต้นให้ผมดูเฉยเลยครับ มีแต่เรื่องอะไรไม่รู้อะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ดูสิ เฮ้ยเดี๋ยว มีคนมาครับมีคนมา มีคนมาครับ ทำไมมือเขาเป็นอย่างนั้นวะ เอ้าเสร็จแล้วเหรอ ปลากระป๋อง เอา เฮ้ยผมคิดตังค์เลยมั้ยเนี่ย เฮ้ย มึงไหวไหมเนี่ย หรือเป็นที่เกมวะ เอ้า รู้ต้องทำอะไร เอ้าบั๊กเหรอหรืออะไร อ้าวเกมบั๊กเหรอเฮ้ย เฮ้ยมองอะไร คุณได้ของที่คุณกำลังมองหา ใช่ แค่นี้ คุณต้องจ่าย 4.54 เหรียญ เฮ้ยอันนี้แปลว่าอะไรวะทำความสะอาดอะไรสักอย่างนี่แหละผมแปลไม่ค่อยออก เอ้ยเสียงใครร้องไห้วะ เฮ้ยใครมานั่งร้องไห้ ลูบูเหรอ เอ้า หายไปแล้ว โนบูมันร้องไห้ครับโน บูตายแล้วเหรอหรืออะไรใช่ไหมฮะน่าจะตายแล้วครับ เฮ้ยโนบู โนบูมึงใช่ไหมน่ะ ฉันทำไม่ได้ทำอะไรทำอะไรไม่ได้ หาฉัน หาอะไรวะโนบูมันบอกให้ผมหาอะไรไม่รู้หามัน นี่ผมก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับ เฮ้ย เฮ้ยมึงมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย คุณทำให้ฉันกลัว
Today at 3 a.m. a Chevrolet van was found, which flew off the road at high speed.
เฮ้ย
Unfortunately, the driver did not survive. During the audit, it was found that the man who was driving was in a state of intoxication.
เอ้า ชิบหายแล้วครับเขาเมาแล้วเขาเมาแล้วขับแล้วก็ตายครับ เฮ้ยใครมาใครมา ฉันต้องไปซ่อนในห้องน้ำ เออห้องน้ำมียัน เฮ้ยมีตัวอะไรไม่รู้ครับ อุ้ย มันขี้ไปด้วยครับ ไม่น่าจะไม่ใช่ขี้น่าจะเป็นเลือดแล้ว ทำความสะอาดร้านโอเค ผมคาบติดหนืดมากครับ ถูค่อนข้างจะยาก โอเค มันขี้ไปครับมัน ไม่ใช่ขี้แบบว่ามันเลือด น่าจะเป็นเลือดนะครับเพราะในเซ็นเซอร์เอาไว้ หรือมันคือน้ำมันวะ น่าจะหมดแล้ว น่าจะมีแค่นี้มั้ง กลับบ้านโอเคไปแล้ว โอ้จบแล้วครับ